สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะครูทับทิมจะมาแบ่งปันนะคะ ในสิ่งที่เพื่อนๆนะที่โรงเรียนไม่มีสอนแน่นอนค่ะนะคะ ก็มีแต่คนที่จะขายของออนไลน์เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดทักทายกันยินดีที่รู้จัก กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะหนึ่งแหละเราจะมาตามหาคนที่ อยากมีรายได้แล้วก็มีหนี้อยากปลดหนี้นะคะ ทุกคน ครูทับทิมเองอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะทุกคนเราเก่งเฉพาะในสิ่งที่เรารู้ค่ะหนึ่งเลยค่ะ เราแบ่งปันในเรื่องของกฎระดับโลกกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ หลักๆอ่ะที่เราขายของออนไลน์ขายดีขายปังที่ผ่านมา เราใช้ความเชื่อแบบนี้ค่ะ ถึงทำให้เราอ่ะ เป็นคนหนึ่งที่หยิบจับอะไรมาขายอ่ะ ก็ขายดีขายได้ขายปังค่ะ หนึ่งเลยค่ะ เราจะคิดบวกค่ะนะ ตอนที่เราเริ่มขายของออนไลน์นะเรามาขายของออนไลน์เพราะอะไรหนึ่งเลยค่ะ ที่เรามาซื้อครีมเนี่ย เราไม่ได้มาซื้อครีม เพราะว่าความอยากสวยเพราะใครเลยค่ะ เราอยากสวยเพราะตัวเราเองค่ะเพื่อนๆเราเห็นเพื่อนขายครีม เราส่องกระจกตอนนั้นเราเลี้ยงลูกเนาะเราส่องกระจกไปแบบเนี้ย แล้วมันรู้สึกว่ารับใบหน้าตัวเองไม่ได้ เราก็เลยลองตัดสินใจสั่งครีมเพื่อนมาประมาณ 1,000 บาทก็10 กระปุกค่ะ ใช้ด้วยแล้วก็แบบปรึกษาเพื่อนอยากขายเนี่ย เราเห็นเพื่อนโพสต์คำนี้ค่ะ ลงไปในเฟซว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ถามใจเธอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรวะถามใจเธอดูเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้น เอ้ย เราก็เลยถามหัวใจตัวเองดูว่า เนี่ยเหมือนถามเราว่า เธออยากสวยไหมเธออยากมีรายได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเธอก็มาใช้ครีมกับฉันสิอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อครีมจากเพื่อนค่ะ เพื่อนสนิทด้วยนะคะ แล้วเราก็ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็ทำค่ะ ก็ทำไม่เก่งหรอกเพื่อนๆทำงูปลาปลาไปค่ะนะคะ จนเพื่อนเลิกขายค่ะ แล้วเขาก็โยนเราเนี่ยนะไปให้เป็นความรับผิดชอบของ dealer รายใหญ่ค่ะ แล้วทีนี้ dealer รายใหญ่อ่ะเขาก็สอนเราว่าทำแบบนี้แบบนี้นะนิดนะ ถึงจะขายดีขายปังณตอนเริ่มทำแบรนด์แรกอ่ะ ก็โพสต์ไม่เก่งหรอกเพื่อนๆตั้งใจทำอ่ะประมาณ3 เดือนค่ะ ถึงมาขายครีมได้50กระปุกค่ะ ประมาณเดือนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ถึงได้50กระปุก คือตัดสินใจอ่ะ ก็คือขายมาตลอดนะหลายกระปุกมากค่ะ จนมาลงทุนตุ้มเลยค่ะ 10,000 บาทค่ะ ซื้อครีม50กระปุกค่ะ แล้วแม่ทีมรายใหญ่เนี่ย ก็สอนให้เราขายค่ะ ว่าทำแบบนี้นะนัดรับขายให้คนนัดรับแบบนี้นะโพสต์ขายของทำแบบนี้นะ แล้วเขาก็สอนให้เรารักตัวเองค่ะ นะ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องของกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ รู้แต่ว่าคิดพูดทำแบบเนี้ย แล้วจะทำให้เราขายดีขายปังผลสุดท้ายก็ทำได้จริงๆค่ะ นี่แหละคือประสบการณ์ที่มาที่ไป